แม่เกตุทนไม่ไหวขอปกป้องลูกสาวเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นหลังจากโดนด่าเสียเสียหายหายค่ะ หัวอกคนเป็นแม่เรียกได้ว่าขอปกป้องลูกสาวแบบเต็มที่เดินหน้าแจ้งความเอาผิดสำหรับเกรียนคีย์บอร์ดที่เข้ามาด่าลูกสาวนานนับปี ต้องบอกเลยว่าทำอะไรก็เป็นข่าวเสมอละค่ะสำหรับเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นเพราะไม่ว่าทำอะไรก็เป็นที่ดราม่าตลอดเลยทางด้านหลังจากที่เลิกกันกับอดีตแฟนหนุ่มเนเงินก็เลยทำให้เธอนั้นเจอดราม่าหนักมากล่าสุดหัวอกคนเป็นแม่ขอปกป้องหน่อยละค่ะโดยแม่เกตุนั้นออกมาปกป้องสาวเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นหลังโดนตามด่ามานานหลายปีเขาเดินหน้าเอาความแจ้งความผิดสำหรับเกรียนคีย์บอร์ดโดยงานนี้ต้องบอกเลยว่าทางด้านแม่เกตุเองจัดการเองในทุกขั้นตอนหลังยอมความมานานทางด้านแม่เกตุออกมาโพสต์ข้อความว่าครอบครัวแม่เกตุอยู่สบายดีค่ะทุกคนเลยเพราะมีคนกลุ่มหนึ่งที่ให้กำลังใจและให้โอกาสในการทำงาน สี่ถึงห้า ปีชีวิตเปลี่ยนไปในทางที่ดีมาตลอดจากหน้ามือเป็นหลังมือก็ว่าได้ค่ะจากที่ไม่เคยมีอะไรเลยกับวันนี้มีทุกอย่างได้เพราะว่าลูกแม่สองคนเป็นคนเก่งขยันและอดทนไม่เคยปฏิเสธงานเลยทำทุกอย่างที่ได้เงินมาแต่วันนี้รู้สึกสงสารลูกๆทั้งสองคนทำอะไรให้กับคนอีกกลุ่มหนึ่งที่จ้องแต่จะด่าจะว่าสารพัดอย่างในระยะเวลาหนึ่งปีที่ถูกรังแกครอบครัวก็ได้แต่ปล่อยวางมาตลอดเคยให้โอกาสพวกเขาเหล่านั้นก็ได้แต่คิดว่าเขาคงจะเลิกได้สักวันแต่ตอนนี้รู้สึกสงสารคนที่โดนข้อหาหมิ่นประมาทหรือว่าหมายศาลไปถึงบ้านคงไม่มีใครดีใจกับเรื่องแบบนี้แน่นอนกลับใจยังทันเสมอฝากไว้ให้คิดสุดท้ายความดีชนะทุกอย่างค่ะช่วยกันแชร์ด้วยนะขอบคุณในทุกๆกำลังใจยังไงก็คงต้องติดตามเรื่องนี้กันต่อไปค่ะ